السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ขอความรักความเมตตาจากอัลลอฮ์ การมีบารอกัตริสกีที่ฮาลาล จงประสบแด่บรรดาผู้ปกครองตลอดจนนักเรียนที่เคารพรักทั้งหลาย อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ เรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในวิชาอากีดะห์นะครับ นี่ก็เป็นวิดีโอนะครับที่2นะครับ ที่ครูนั้นจะทำการสอนให้กับนักเรียนนะครับ ในวิชาอากีดะห์เกี่ยวกับวิชาหลักศรัทธาของอัลอิสลาม เป็นไงกันบ้างครับนักเรียนนะครับ สบายดีกันไหมทุกคน อยู่บ้านช่วยพ่อแม่ทำงานไหมครับ ละหมาดครบไหมครับ หรือว่าจิ้มโทรศัพท์อย่างเดียวนะครับ ครูอยากให้นักเรียนเนี่ยนะครับ อยู่บ้านเนี่ยนะครับ อดทนนะครับ ในการที่จะเรียนหนังสือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของการทำใบงานนะครับ หรือเป็นวิดีโอทำการสอน หรือในรูปแบบอะไรก็ตาม อย่าท้อนะครับนักเรียน ตอนนี้นะครับ เป็นวิชาอากีดะห์นะครับ ชั้น ป.1 นะครับ อยากให้นักเรียนทุกคนนะครับ เปิดหน้า 20 นะครับ เปิดหน้า 20 เกี่ยวกับเรื่องนะครับของอัลกุรอานนะครับ อยากให้นักเรียนเปิดหน้า 20 เลยนะครับ เรื่องอัลกุรอานบทที่ 6 นะครับ เมื่อนักเรียนเปิดแล้วนะครับ นักเรียนดูตามครูเลยนะครับ เดี๋ยวครูจะอ่านช้าๆและอธิบายให้นักเรียนฟังนะครับ เขาบอกว่าบทที่ 6 อัลกุรอานนะครับ รู้จักกุรอานคัมภีร์ของอัลลอฮ์ อัลกุรอานนะครับ เป็นคัมภีร์ของอัลลอฮ์ เป็นกะลามุลลอฮ์ และก็เป็นคำพูดของอัลลอฮ์ อัลกุรอานเนี่ยนะครับ อัลลอฮ์ตะอาลาเนี่ยนะครับ ของอัลลอฮ์เนี่ย กุรอานของอัลลอฮ์เนี่ยนะครับ หรือว่าคัมภีร์ของอัลลอฮ์นะครับ มีทั้งหมด 104 เล่ม ที่นับว่าสำคัญยิ่งมีสี่เล่ม เดี๋ยวเราจะเรียนกันในเมื่อว่านักเรียนอยู่ชั้น ป.2 แต่ในฐานะที่เราเป็นผู้ศรัทธา เราต้องมีการศรัทธาว่านะครับ ศรัทธาต่อใครครับ วะกุตุบิฮี ต้องศรัทธาต่อคัมภีร์ของอัลลอฮ์ คัมภีร์ของอัลลอฮ์ที่ครูได้บอกแล้วนะครับว่ามี104เล่มที่นับว่าสำคัญยิ่งนะครับมี4เล่ม โดยเฉพาะนะครับ คัมภีร์อัลกุรอาน นะครับ ทรงประทาน ให้แก่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม วันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับคัมภีร์อัลกุรอานที่อัลลอฮฺตะอาลานั้นได้ประทานให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นักเรียนดูข้อที่1เลยเขาบอกว่า อัลกุรอาน เป็นคัมภีร์ที่มีเกียรติ อันหมายความว่าอัลกุรอานเนี่ยเป็นคัมภีร์ที่มีเกียรติกว่านะครับ หนังสือเล่มอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิชาอะกีดะห์วิชาฟิกวิชาเตาฮีดนะครับ แต่วิชาอัลกุรอานหรืออัลกุรอานนะครับเป็นวิชาซึ่งที่มีเกียรติที่สุด เราก็ต้องให้เกียรตินะครับคัมภีร์อัลกุรอาน เวลาเราจะอ่านคัมภีร์อัลกุรอานเนี่ยเราก็ต้องมีน้ำละหมาด เพื่อที่นะครับเพื่อที่จะให้เรานั้นให้เกียรติคัมภีร์ของอัลลอฮ์นั่นเองก็คือคัมภีร์อัลกุรอานถ้าเกิดเราไม่มีน้ำละหมาดนะครับจะไป กระทบทูลคัมภีร์อัลกุรอานไม่ได้ เพราะมันเป็นคัมภีร์ซึ่งที่มีเกียรติของอัลลอฮ์นั่นเอง 2ข้อที่2เลยนะครับอัลกุรอานมาจากอัลลอฮ์ นะครับอัลกุรอานเนี่ยนะครับเป็นกะลามุลลอฮ์ มาจากอัลลอฮ์โดยไม่ได้เป็นคำพูดของใครทั้งสิ้น ใครที่จะบอกว่านะครับว่า อัลกุรอานเนี่ยนะครับ เป็นคำพูดซึ่งที่มนุษย์ ได้พูดออกมาได้แต่งออกมาเป็นไปไม่ได้ อัลกุรอาน เป็นคำพูดซึ่งที่มาจากอัลลอฮ์ ไม่ได้มาจากใครทั้งสิ้น นักเรียนดูประวัติศาสตร์นะครับว่า สมัยก่อนเนี่ยกุรกุฟาร์เนี่ย พวกคนซึ่งที่ปฏิเสธอัลลอฮ์เนี่ยบอกว่ากุรอานเนี่ยไม่ใช่คำพูดของอัลลอฮ์กุรอานเนี่ยเป็นคำพูดซึ่งที่นะครับท่านนบีมุฮัมมัดนั้นได้แต่งขึ้นมาเอง นะครับเมื่อก่อนเนี่ยนะครับที่ท่านนบีประกาศศาสนาเนี่ย พวกที่ปฏิเสธ อัลลอฮ์เนี่ยบอกว่ากะลามุลลอฮ์อัลกุรอานเป็นคำพูดของท่านนบีมุฮัมมัดแต่เป็นไปไม่ได้จะเป็นคำพูดท่านนบีมุฮัมมัด นะครับเพราะเป็นคำพูดของอัลลอฮ์นั่นเอง สามก็บอกว่าอัลกุรอานเป็นแนวทางการดำเนินชีวิต เรา ในเมื่อว่าเรามีชีวิตอยู่เนี่ยนะครับเราก็ต้องเอาอัลกุรอานเป็นแนวทางแห่งการดำเนินชีวิต ในเมื่อว่าเราอยู่กับผู้ปกครอง นะครับ เวลาผู้ปกครอง ใช้อะไรเนี่ยเราห้ามเถียงแม้กระทั่งนะครับเวลาผู้ปกครองเนี่ยใช้อะไรเราพูดก็ไม่ได้ที่อัลเลาะห์ตะอาลานะครับ ได้กล่าวในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานว่า วะลาตะกุลละฮุมาอุฟท่านอย่าได้พูดกับคนซึ่งที่เป็นอุปการีทั้งสองว่าอุฟก็ไม่ได้ อันหมายความว่าเราก็ต้องเอาอัลกุรอานเนี่ยมาดำเนินชีวิตกับบุคคลซึ่งที่เป็นอุปการีของเรา เวลาพ่อแม่พูดอะไร ใช้อะไรเนี่ยเช่นสมมุติว่าใช้มุฮัมมัดไปซื้อน้ำตาลทรายนะเราพูดอึก็ไม่ได้ บาปนะครับใครพูดอึก็คนซึ่งที่เป็นบิดามารดาก็ไม่ได้ หรือว่าเอากุรอานเนี่ยมาเป็นแนวทางการดำเนินชีวิตเช่นการอดทน เราอดทนในการที่เราจะเรียนหนังสือ นะครับว่าจะเป็นการเรียนแบบการใช้วิดีโอนะครับการสื่อแบบงานเราก็ต้องอดทน นะครับหรือในเมื่อว่าเราประสบอะไรก็ตาม เราก็ต้องมีความอดทน เราเอาอัลกุรอานนะครับเป็นการดำเนินชีวิต อัลเลาะห์ตะอาลานะครับได้ประกาศสิทธิ์ในคัมภีร์อัลกุรอานว่าอัศบรูบินัลอีมาน การอดทนนั้นเป็นส่วนหนึ่งของการศรัทธา เวลาเราเจออะไรเราเจอปัญหาอะไรนะครับ เราก็ต้องใช้อัลกุรอานนะครับเป็นการดำเนินชีวิตเราก็ต้องมีความอดทนนั่นเอง ต่อไปนะครับ 4เราจำเป็นต้องศรัทธาต่ออัลกุรอาน เราจำเป็นต้องศรัทธาอัลกุรอานเลยนะครับก็คือเป็นลุกลอีมานนะครับข้อที่3วะกุตุบิฮี เราต้องศรัทธาต่อ นะครับบรรดาคัมภีร์ของอัลลอฮ์คัมภีร์ของอัลลอฮ์เนี่ยหมายถึงนะครับส่วนหนึ่งก็คือ คัมภีร์อัลกุรอาน ซึ่งที่อัลลอฮ์ตาลานั้นได้ประทานให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นักเรียนทั้งหลายครับ การอ่านกุรอานเนี่ยมีภาคผลประโยชน์อย่างมากมายท่านนบีบอกเลยครับการที่เราอ่านหนึ่งอักษรเราจะได้10ความดี เช่นนักเรียนอ่านนะครับ อาลิฟลามีม มีอยู่3อักษรนักเรียนก็จะได้ทั้งหมด30ความดี แต่ครูอยากให้นักเรียนเนี่ยเวลาอ่านกุรอานเนี่ยนะครับพยายามอ่านให้ถูก นะครับถ้าเกิดเราอ่านไม่ถูกเนี่ยกุรอานก็จะมาสาปแช่งเรานะครับเช่น บิสมิลลาฮิร บิสมิลลาฮิวบางคนบางบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมบางคนบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนบางคนอ่านอัลละฮัมก็ไม่ถูกนะครับอ่านกุรอานเนี่ยนะครับพยายามให้ถูก นะครับไม่ถูกนักเรียนก็ต้องไปหาครูสอน นั่นเอง นะครับอยากให้ทุกคนนะครับพ่อแม่ทุกคนนักเรียนทุกคนเนี่ยนะครับอ่านกุรอานนะครับอย่างน้อยเนี่ย หลังละหมาดซุรีนะครับไม่มีเวลาอ่านหนึ่งหน้าก็อ่านสามบรรทัดก็ยังดีเพราะอัลกุรอานเนี่ยมันจะนำความเมตตาเนี่ยนะครับมาสู่บ้านเรามันจะทำให้บ้านเรานั้นมีความสงบสุขนะครับมีริสกีที่เข้านั่นเอง ก็ ครูขอนะครับจบไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวครูจะนะครับให้นักเรียนเนี่ยทำใบงานที่2ซึ่งที่เป็นเรื่องของอัลกุรอานนะครับที่ครูให้ใบงานไปแล้ว ก็คือนักเรียนทำใบงานที่2นะครับนักเรียนก็ถ่าย นะครับให้ผู้ปกครองเนี่ยช่วยถ่ายรูปนะครับและส่งมาไลน์ที่ครูประจำชั้นนะครับครูขอจบไว้แค่นี้นะครับขอให้อัลเลาะห์ตะอาลานั้นได้ประทานริสกีที่ฮาลาลนะครับความมีบารอกัตนะครับจงประสบแด่นักเรียนและผู้ปกครอง ทุกท่านนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์